เป็นสาวโสด ใช่ไหมใช่ไหมขอเสียงสาวโสดหน่อย
โอ้โห
เฮ้ยเรามีเพื่อน
สาวโสดเพียบเลยอ่ะ
เรามีเพื่อนเยอะ เงาะ ไม่ต้องไปห่วงใครไม่ต้องไปเหนื่อยกับอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ๊ก้อยก็โสดด้วยเลยนะงานเป็นไงนะ เสียงดังกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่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 อาจารย์เอาตรงไหนมาโสดก่อน
ทุกตรงเลยทุกตรงเลยดูยังไงไม่โสด
ไม่ไม่ไม่ก็ไปทุกโต๊ะไงก็โสดทุกโต๊ะไงคะ
เออ
เดี๋ยว ร้านเลิกไม่ว่ากันแต่ตอนนี้โสดอยู่
เออ
ใช่ใช่ใช่
เธอต้องอยู่ให้เป็นนะถ้าเธออยู่ไม่เป็นเธอจะไม่ได้กลับมาร้านนี้อีกนะ
ไม่ เจ๊เขาจะไม่จ้างเลยสิ
เอาเราโหนี่